ครับปู่
ก็ถึงเวลามันก็สิออก ก็ถึงเวลาวันที่ 16 มันก็สิออก
ครับ
มันก็มางากกระดอกกระเดือกงากแล้วเวรน้ำมือ เรามาคุ้มเอามาไงเอาอยู่เนี่ย เลิกๆ ก็บ่แล้ว เรียกว่าเป็นไง ไงอยู่หั่น
130,777 บาทนะคะ
ครับผม
130777 บ่
ครับ
แม่นบ่
130777
เป็นเลขเจ็ดสามตัว
เจ็ดสามตัว
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าปู่เราให้อันแม่ครูไปเพิ่ม 97 บาทค่ะ บ่ฮู้จักว่ายอดสิเท่าใดเนาะ แต่ว่า ครับ ปู่ว่าเอาจกใส่ 97 บาทเนี่ย สัตว์ 97 เพิ่นเลยรวมลง ก็คือลงตัว 777 จังซี่นะคะ
ครับผม
ค่ะ นี่แหละ พินิจพิจารณาเบิ่ง หรือว่าผู้ใดอยากไปเสี่ยงเป็นอาหารกลางวันมื้อนี้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ซื้อง่ายอยู่ดอก เพราะว่าบ่ได้กลับ <laughs> หรือสิกลับ 37 เลขเจ็ดสามตัว ค่ะ เออ 13777 ซ้ำบ้านเลขที่แม่ครูล่ะค่ะ บ้านหลังใหม่ก็ 377 กับ 11 377 กับ 11 นะคะ
สาม แม่นค่ะ เพราะว่าเลขสาม โอ้ เลขสามมันเลขเจ็ดสามตัว <laughs> ก็เป็น 377 ตัวนี้เนาะแม่ครู
เออ อันนี้เพิ่นฝากมานะคะ เพิ่นร่วมบุญมา ขอพรองค์ปู่ขึ้นพานถวายปู่ว่าซั่นว่า นางอำพร สูตรชัย และครอบครัวนะคะ พร้อมครอบครัว ขอถวายปู่ตาสาดหนึ่งผืน ร่วมทำบุญ 500 นะคะ พร้อมมาลัยเก้าพวง เพื่อสักการะบูชากราบไหว้นะคะ นี่แหละค่ะ ค่ะ เอาเพิ่นนั่นมาอย่างดีๆ เลย เพิ่นส่งมาได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเอาขึ้นให้
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากมาทางนางกระต่ายค่ะ ในช่องค่ะ
นางกัน อิหยังวะ กันสกรบ่
กันสากร
กันสากร นนทสิรินะคะ นนทสิริค่ะ เพิ่นร่วมบุญมา 500 บาท สาธุค่ะ ขอขอบคุณ ขอบคุณ ฝากมานำนางตายเนาะ นางกระต่ายเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือนางประภัสสร เดชศักดิ์ดิพลเนาะค่ะ เดชศักดิ์ แม่นบ่ เดชศักดิ์ดิพล
ค่ะ
วันเกิดนะคะ วันเกิดเพิ่นขอพรนำปู่เนาะค่ะ ทำบุญถวายปู่ 990 ให้วัน 100 เอก 100 ยิ้ม 100 นาคน้อย 100 นะคะ ค่ะ ยิ้ม
ครับ ขอบคุณครับ
วันเอก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นางน้อยค่ะ ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะ ขอถืกหวยเด้อปู่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวปู่ <laughs> ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆ นะคะ ทั่วโลกค่ะ ที่ร่วมบุญมา ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นขอให้ร่ำรวยไปนำกันนะคะ ตัวเลขที่ปู่เว้าก็ขอให้ออกเนาะค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เฮาซื้อได้ว่าทั่วไปค่ะ ลอตเตอรี่ก็มื้อนี้ก็มีขายเนาะค่ะ คือมื้อเช้าก็บ่แม่นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ หรือว่าหลงงมงายก็ตามที่แม่ครูเห็นนะคะ เพราะว่าถ้าเพิ่นว่าฮอยพญานาคมันก็สิเป็นฮอยแบบเดียวกันหมดเนาะค่ะ เป็นรอยขึ้นหน้ารถนะคะ
ครับ
บัดนี้แม่ครูก็เลยถอยรถคันแดงออกมานะคะ เพราะว่าสิเอารถเตรียมไปทำบุญค่ะ บัดนี้ก็เลยว่า โอ้ย ทางหน้ารถคือสิมีฝุ่นหลายแท้ซั่น แม่ครูว่าสิไปปัดออก เอ้า มันคือฮอยอีหยังเนี่ย ก็เลยช่อ 3 นิ้วนี่ล่ะ 3 นิ้วหรือ 4 นิ้วนี่ล่ะค่ะ อยู่หน้ารถปู่เลยค่ะ
ค่ะ
ให้ไว้อยู่กระจก หน้ากระจก มันสิมีฮอย บ่มีหม่องเลื่อยเลยมัน มีฮอย
เนาะ มันก็ว่าอยู่
แล้วก็มีสุดอยู่หั่น
มีแต่อยู่แถวหน้า ซื้อแถวหน้า
เพิ่นอาจจะปรากฏให้เห็น ให้เฮาเอะใจก็บ่แน่ คือสิว่า เพราะว่ามื้อคืนแม่ครูฝันดี แม่ครู
แต่เห็นเป็นเลขเด้อค่ะ แม่ครูอยู่ในหั่นน่ะเป็นฮอย FC เพิ่นก็เห็นเป็นเลขอยู่ค่ะ
แต่ว่าแม่ครูก็ฝันเนาะค่ะ มื้อคืนนี้ก็คือจั่งมีแนว แบบว่าคือจั่งเป็นงานนี่ล่ะค่ะ เป็นงานใหญ่ คือแห่จั่งซี้ คือเฮาแห่งานบวชจั่งซี้นะคะ แล้วก็มีนางรำ บัดนี้มีแต่ผู้หน้าตาสดชื่นแจ่มใส คนหลายหลาย บัดนี้คือยินดีปรีดา คือจั่งงานอีหยังนี่ล่ะ บัดนี้แม่ครูก็เลยคือฮ้องขึ้นมา แต่ว่าก็เป็นปู่อะล่ะ
ค่ะ
บอกว่าพระ 99 เด้อ พระ 99
99
ว่าพระ 99 นี่ล่ะ
99
ฮ้องขึ้น 99 เพราะว่าแม่ครูก็อธิษฐานก่อนสินอนเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ไปจุดธูปวันพระค่ะ อยู่ศาล
พระ 99
ค่ะ อยู่ศาลก็เลยว่าปู่เอ้ย มาบอกเป็นตัวเป็นตนให้แด่ ให้มันได้ ให้ได้ให้เว้าให้ลูกให้หลานฟัง ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้กินได้ทานนำ อันนี้แม่ครูก็ฝันแบบนี้นะคะ จักสิแม่นบ่แม่น จักสิคิวบ่คิว อันนี้เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาก็ให้เป็นแนวทางค่ะ ให้เป็นแนวทาง FC พิจารณาเบิ่งว่ามันสิตรงกับของเจ้าของบ่ หลังจากฝันแล้วเนาะค่ะ ยามมื้อเช้ากลับมายังว่ารถคันนี้มันคือจั่งมีฮอยพญานาคบืนขึ้นนะ บืนขึ้น
แต่ว่ามื้อนั้นปู่ว่า อัน จำได้บ่อีนางก้อย บวชพระมื้อนั้น มีพระที่บวชน่ะจักองค์ พระที่บวชพระอันไหมคะ ที่บวชให้เพิ่นน่ะไหมคะ มี 17 องค์ ที่เพิ่นบวช
พระมาร่วมบวชกองบวชนั่นล่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
พระสวดพระหยังรวมหมดละเป็น 17 องค์ค่ะ แม่น แล้วก็รถคันนี้ก็บ่แน่ บ่รู้ เฮาบ่คิดพ้อ แม่นบ่ บ่ พระเพิ่นก็ขี่รถคันนี้ล่ะ
แม่นค่ะ
ไปบวชน่ะ
นาคขี่คันนี้
เออ นาคก็แม่น นาคก็ตอนบวชนาค ตอนแห่ไปนั่น
แห่นาคค่ะ เห็นบ่ค่ะ แม่น แม่ครูเห็นฮอยพญานาคบ่บัดนี้
เออ ฮอยพญานาคแม่น
มาเตือน มาเตือนเฮาให้
แม่ครูลืมเลยค่ะ ปกติฮอดบ่เอา
บัดนี้ แม่ครูจำได้ว่ามื้อเช้านี้ปู่ยัดใส่กระเป๋าเลย
เพราะว่าแม่นนั่นนั่นนะค่ะ ว่าแม่นมันออกแล้วนั่นนะ ความคิดเจ้าของก็มักตั้งแต่ 70 70 90 จั่งซี้ 99 แม่ครูซื้อไว้ แต่บ่ได้เว้าว่า 17 17 ปู่ก็เว้าเรื่อยอยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่ใส่ใจ แต่ว่าปู่ก็สิว่า ลาวเลยว่าย้ำก็บ่จัก ฮอยใหญ่อีหลีเด้ค่ะ ขนาดเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะ ไฟมันส่อง ไอ้วันก็มาบ่ทันเห็นเนาะ
ส่งให้ FC
เออ แม่ถ่าย เออ แม่ถ่ายลงอัน ค่ะ กลุ่มเพิ่นเห็นอยู่แม่นบ่
ค่ะ ส่งสู่กลุ่ม
ผู้ลางคนก็เห็นเป็นตัวเลขนั่นล่ะ เออ แม่ครู แต่ว่าก็แล้วแต่โชคไผโชคมันเนาะค่ะ แม่ครูเห็นจั่งซี้ ก็เลยนำมาเว้าให้ฟังค่ะ นำมาเว้าหาเพื่อเฮาสิได้โชคได้ลาภ ห่างที่เฮาลืม เฮาบ่เอะใจ เลขรถปู่นี่ 2071 แล้วค่ะ 2071 พากันซื้อแต่ 7007 71 บ่ซื้อตายอันนี้
มื้อเช้าก็ออกเลยค่ะ สามตัวเลยค่ะ
เออ ถ้าสามตัว
217
เพราะว่าส่วนมากรถปู่หรือว่าอิหยังก็ตาม มันสิมีแปลกๆ มันสิออกเลข
แม่นค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิมีแนวมาอยู่นั่นล่ะ นี่ล่ะ เฮาก็บ่ได้
พากันเอาแต่ 19 แท้ ปู่ก็สิว่าเด้อ
19 90 มื้อนั้นล่ะ ทุ่ม
อย่าได้เบิ่งกันหน้าติ
ปู่ก็บ่มีแนวสิเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดได้แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่มีตัวตน แต่ว่าถามว่าเพิ่นก็สิสิงนำอันนั้นนี้มา มันก็เลยเป็นฮอย ตามที่แม่ครูว่าไปเห็นอยู่วัดนั้นวัดนี้ว่าฮอยพญานาค ก็ฮอยเดียวกันนะคะ ก็เลยมาเปรียบเทียบ เออ แม่นฮอยอิหยัง คันว่าฮอยอื่นก็บ่พอสิแม่นแม่นบ่ล่ะ
แต่ก็
บางเทื่อก็บ่เปลี่ยนเด้ ไปเปลี่ยนแต่หม่องทางหน้า
เป็นหยังคือมาเป็นมื้อวันที่ 15
เออ มื้อวันที่ 15 มื้อวันศีลใหญ่น่ะ วันศีลใหญ่พอดีแม่ครูก็ฝันดีพร้อม แสดงว่าปู่เพิ่นมาเสริมสร้างบารมีเนาะค่ะ เพิ่นก็อาจสิมาจำศีล มาหาปู่อยู่นี่ เพิ่นก็สิเฝ้าบ้านอยู่นี่ เฝ้าบ้านเลขที่ 570 อยู่นี่ <laughs> นั่นล่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ เออ <laughs> รอเสี่ยจวนค่ะ เสี่ยจวนมามื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ครับ รอติดตามค่ะ จักหน่อยค่ะ รอเสี่ยจวน ได้แม่ครูเว้าจบก็เป็นเสี่ยจวนมานั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เสี่ยจวนกำลังเดินทางมาเด้อค่ะเด้อ บอกเพิ่นไว้แต่เพิ่นบ่ฮู้จัก <laughs> สิว่าเสี่ยจวนคือบ่เห็นมา
จริงเอ้ย เมื่อยหลายเด้อ เมื่อยบ่มีเงินใช้ คือไปเรื่อยมองได้แท้เนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 15 นิมนต์ปู่ตากับปู่ชีพระขาว เออ นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพระขาว ปู่ผู้ปู่คุมเจ้าที่สถานเจ้า บ้านเจ้าช่องสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ มื้อนี้มันเดือดมันร้อนเฮ็ดจังไดเนาะ วันที่ 16 จวนจ่อมาแล้ว แต่ว่า 15 นี่ผู้ข้าสิผ่านบ่ อีพ่อเอ้ย เขามาทวงหนี้ฮอดบ้าน ข้อยนั่นเฮ็ดจังได เยี่ยม
ครับ
มีคนมาทวงหนี้บ่เยี่ยม
มาครับ มื้อวาน ก่อนนะครับ ก่อนนี่มาแล้ว
คักแน่ว่าผู้ใดก็ได้ เอ้ย พอตรวจสอบมาไกลบ่เสียเอก บ่มีไผมาทวง เพราะว่าขายแล้ว ก็เลยบ่จำดอกอีพ่อ เสียคำอีพ่อเว้า ข้อยนั่นเลยบ่จำ ขายให้มันแล้วมันทั่วซะเนาะ คักแน่บ่เสียเอก บ่ให้เขาทวงเด้อ แต่ถ้าเขาว่ากูเป็นเสือเด้อ แต่เขาว่ากูเป็นไผ กูเป็นเสือเด้อ บ่เสือเอ้ยเด้อ นี่กูไปคนมาถามว่ากูโอนไปเลยว่ะ มาคักมันเนี่ยเนาะ เออ อย่าเสียหน้านะยืม ว่าไปขายเลยยืม แต่พวกเราให้เขามาทวง
เจ้ามือก็มาคุ้มขายลอตเตอรี่ให้อยู่เด้อปู่
ผู้ใดมาคุ้มขาย
นางแหว่ปู่
คือนางแหว่คือมาขายลอตเตอรี่ให้
ครับ คุ้ม
คือนางแหว่ว่ะ งวดนี่ว่ะ
ครับปู่
ยืม พ่อถือบอก พ่อถือได้ถึงเด้อ
ครับ
อันอีนางแหว่มาคุ้มขายน่ะ ว่าจังคือเด้อ
วางเลยครับปู่
มึงขายโตมันออกให้กู คันมันออกโตมันบ่ออกน่ะ กูบ่จ่าย
ครับ
บอกเขาจังคือเด้อ ถ้ามึงสิขายให้กู มึงขายโตมันออกให้ แต่ว่าคันกูเซ็นแล้ว คันมันบ่ออกกูบ่จ่าย มึงกล้าบ่
เจ้ามือก็มาตั๋วแต่ว่ามันสิเต็ม มันสิเต็ม ซื้อไว้ว่าซั่นว่ามันสิเบิดก่อนซั่นปู่
บ่ มันตั๋วว่าตัวใดล่ะยืม
ตัวนั้นตัวที่ปู่บอกมันสิอัน มันสิอัน
ตัว 16 น่ะ
ครับ
บ่ เออ มันมาตั๋วว่าตัว 16 มาเฝ้าเอาแล้วมันสิเต็มบ้านคือ
ครับปู่
มันหมายความว่านั่นล่ะยืม
มันแม่นบ่ปู่ เอาเลยบ่ปู่
เอาเลย ใช่เลยยืม มันคือตั๋วถือกูแท้ยืม
ครับ
วันโทร โทร โทร ครับ โทรหาอีแหว่ยืม
ครับ
16 เต็มถังไปเลย
ครับปู่
เอาเต็มถังเลย
ครับ
เออ ซื้อ 16 มือเท่าไหร่ เอาหมดว่ากัน
จัดเลยบ่ปู่
จัดเลย อย่าให้เสียนะ
สาธุ สาธุ สาธุครับปู่
โอ้ย เกือบพ่อเว้าให้พ่อฟังก่อน
ครับ
คันบ่เว้าให้พ่อฟังยืมเสียเงินคักแน่หรือ
ครับปู่
อันนี้ใครรู้เว้าให้พ่อฟังว่าเขามาคุ้มขายโต 16 ให้ว่าค่ะ
ครับปู่
เฮ็ดจังได๋ก็บ่เอาว่าค่ะ บ่เอาบ่ได้ ลืมต้องเอาหรือ
ครับปู่
เออ ได้มาเหมือนคือพ่อข่อยมันก็คือได้ขายอื้อหรือเนี่ย
ครับ
เออ เฮ็ดจังได๋พ่อมันหน่อยมันจ่อยลงแล้วเด้อ
เดี๋ยวก็จะว่า โอ้ ลูกหลานปู่ตาเปลี่ยนเบิดแล้ว เดี๋ยวปู่
ทำความสะอาดจังหน่อยละเด้อ ใช้โดนแล้วมันเป็นขี้สนิมไหม
มันต้องเปลี่ยนใหม่ เหลี่ยม
มันต้องเปลี่ยนใหม่ก็ ก็ไปหาเงิน ก็ไปหาเงิน เอาขึ้นข้อโถก็ได้ก็เรื่อง
ลูกหลานปู่มีแต่เพิ่มตัวปู่
แม่นเพิ่มหนึ่งบ่ลืม ว้าว มันจะเพิ่มหนึ่งบ่ลดลงเลยคือพ่อ
แต่ว่าถึงวันนี้ได้เพิ่ม
เพิ่มทรัพย์สินปู่ เพิ่มทรัพย์สินครับ
อ้าว วันนี้ก็คือหายก็บอกแค่แก่น้อยก็ลืม
ครับ
จะคือสิตายแล้วเถาะ ถ้าเป็นดำงวดนี่ มาประชดประชันนะเถาะ บอกว่าเขาบวช ผมคือหายลูก มันบ่ทันออกก็คือพ่อหายลูกไปนี่ ก็หดแต่ 15 16 มื้อหนึ่งก็คือเฮ็ดจังได๋ ว่า
ครับปู่
ก็ถึงเวลามันก็สิออก ก็ถึงเวลาวันที่ 16 มันก็สิออก
ครับ
มันก็มางานกระดอกกระเดือนงานน้ำเมฆน้ำเบือ เรามาคุ้มเอามาไงเอาอยู่เนี่ย เลิกๆ ก็บ่แล้ว เรียกว่ามันไง ไงอยู่หั่นน่ะ ว้าว มันคือขอได้ขอดี ผู้นั้นของคนน่ะเริ่ม
ครับ
กลางคืนบ่นอนนั่งสมาธิขอเรื่องมันมาเป็นจังเงือกแต่ลูกหลานพ่อ ผู้นั้นคนไปนั่งสวดมนต์ ขอให้ผู้ข้าถืกเลขเด้อ ร้อยมาเด้อ ให้เลขร้อยมาบ่รู้เรื่อง
ครับ
เลขมันก็บ่ว่าง มันดึก มันก็นอนอยู่
ครับปู่
มันก็ร้อยมาบ่ได้ก็ลืม
ครับ
คือไปปลุกมัน แต่ว่าซุมมันบ่ขี้คร้านมันก็ร้อยมาให้อยู่เด้อล่ะ
ครับ
ซุมมันขี้เศร้า มันขี้คร้าน มันก็นอนอยู่หั่นน่ะ มึงเว้าไปโลด เว้าวัดไหนกูก็บ่ไป กูขี้คร้านลูกว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าหาลังโตน่ะร้อยมาลืม
ร้อยมาถืกบ่ปู่
ร้อยมามันก็ถืกนั่นแหล้ว มันขยันเด้อ มันขยันมากนะ
ครับปู่
ผู้ลางคนนั่งสมาธิ พุทโธ หายใจออกจงเป็นเลข หายใจเข้าจงเป็นเงิน ว่าซั่นเด้อ
ครับปู่
หาคือบ่เจออีกแค่ค่ะ นั่งสมาธิ พุท ตัวไหนเนาะ พุท รายวันตอนดึกตัวไหนเนาะ ก็เยอะกับมือมาเยอะ จะมานั่งพักนั่งเนี่ย ก็นั่งเฝ้าคักเฝ้า บ่นอนหลับบ่นอนนอนเลย
ครับปู่
พอมารอเบิ่งคนหมู่บ้านมาก่อน
บ่ให้นอนก็บ่นอน
พอเบิ่งดูดิ คือน้ำเดือดหลายอยู่นอนก็บ่ได้ นั่งสมาธิเพิ่งเอาธูปมาจุดยืม เอ้ย ขนาดว่าเอานำอีพ่อดอกว่าค่ะ ถ้าไปจุดธูปเอาไหมเรื่อง
ครับปู่
มันใจตัวเองแล้วเรื่อง เฮ็ดโพโว้อยู่เรื่องก็ได้เขียนชัดเจนกว่าจะคือหยังนี่เด้อ เพราะว่าออกมาบ่มีหอดไง ก็ได้มาถามปู่ตาคือเก่านั่นล่ะว่าซั่น จุดห้าแท่งก็คือเก่า จุดห้าแท่งบ่ได้คือกันเหมือนเดิม
ครับปู่
แท่งแรกเป็นโตนี้ แท่งที่สองเป็นโตนั่น แท่งที่สามโตวิดโตเบี้ยวกับมือ บ่คือกันดอกยืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาจังซี่ซะ ลูกหลานว่า คือพ่อจะเว้าหลายโตหลายว่าซั่น พ่อก็บ่ได้เว้าหลายโตเด้อล่ะยืม
ครับปู่
ตั้งแต่จุดธูปนั่นน่ะ บอกมันลองเบิ่งดู บอกว่า เขียนคือโตเก่าได้บ่ มันเขียนได้บ่ล่ะแท่งที่แรก
บ่ได้
กับแท่งที่สอง
บ่คือกันแหล้วปู่
เอามันก็บ่คือกันนั่นตัวนี้
ครับ
ก็คือพ่อนั่นแหละ มื้อวานก็บ่คือมื้อนี้เด้อ
ครับปู่
เออ เอ้า หานั่นอีพ่อคือว่าโตนี้ว่าค่ะ หามามื้อนี้คือว่าโตนั่นว่าค่ะ พ่อมื้ออื่นว่าโตใหม่อีกเด้อ ยืมบัด
ครับปู่
มื้อนี้ไปว่าคือ 15
ครับ
ห้าคือบอกลูกบอกหลานไปบอก 19 มายืม
ครับ
เออ บอก 19 มันมายืมมื้อนี้
บอก 19
ครับปู่
บอก 19 บอก 90 มันมายืม
ครับ
เออ แล้วก็บอก 17 พร้อมเด้อ
ครับปู่
บอกเขา 970 มายืม
ครับปู่
บาดนี้เขาได้จมว่า เอ้ย พ่อบอกหลายกูว่าซั่น กูจุดธูปเอาดีกว่าว่าซั่นยืม
ครับ
มื้อนี้ก็เลยไปจุดเด้อบาด เออ ลองจุดลองเบิ่งเด้อลูกเด้อ เออ ได้ตัวเก่าบ่ มื้ออื่นจุดใหม่ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ตรงกัน เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยบ่ปล่อยเลขตรงปานใดเลยยืม
ครับปู่
เออ พ่อก็เลยปล่อยเป็นวันๆ ไปใช่ไหม
ปล่อยเป็นวันๆ ไป
เออ ผู้ใดเอาทันก็ทัน ผู้ใดเอาบ่ทันก็แล้วแต่
ปล่อยเป็นวันๆ หนึ่งๆ
เป็นวันๆ นะ บ่เป็นวันทู่หรือเป็นวันๆ โอ้ย พ่อจะมายื้อร่างมาว่าค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 15 โอ้ มันก็มีเค้าโครงอยู่นั่นแหละ พ่อก็พูดเล่นๆ ไปนั่นแหละลูก คือเฮ็ดจังไหนล่ะ อีพ่อ 90 น่ะ เอาตามแม่ครูได้กระต่าหนึ่งนะ จะทำโปรยทานนั่นแหละ ถ้าไม่ถูกนะ ว่าค่ะ เอาใส่กระต่าไว้
ปู่อย่าลืมกุญแจขุมทรัพย์เด้อจ้ะปู่ มื้ออื่น
ลืมเฮ็ดหยัง
กุญแจขุมทรัพย์
เปิดแล้วก็ยังว่า เปิดแล้วก็ยังว่ากุญแจเบอร์
เปิดแล้ว
17 เปิดแล้ว
เปิดแล้วแม่นบ่ปู่
ก็ไปเปิดมื้อนี้เลย
มันออกบ่ล่ะปู่
ฮะ
ออกบ่ล่ะสมบัติครับ
เอาก็จะว่าเปิดมันก็ออกไปอยู่ โอ้ แต่ว่าเปิด บ่ได้ว่าเปิดเลย
ปู่มีแต่เปิด แต่ว่าบ่ได้บอกว่าคนเอาทองมา
เปิดแต่ก็แล้วแต่ไผสิเข้าไปเอาก็ได้ ใครบอกคักใครบอก เออ ให้ว่าปิดมันเข้าบ่ได้เด้อ ยืมหันปิดนั่นน่ะ
ครับปู่
คันเปิดเข้าไปเอาได้ ยืมอยากได้จักบาทก็เข้าไปเอา
ครับปู่
มันเข้าไปจำได้ ยืมเข้าไปเอาได้ยืม เออ อยากได้จักบาททองนั่นน่ะ
ครับ
เพราะว่าเอาไปจำแล้ว
ครับ
เอาไปไว้หรือ
ครับ
เออ พ่อก็เปิด เออ เข้าไป ก็คือโคโลเข้าไป โลภมาก ก็คือเห็นท้องตาโต เออห้าวออกมายืมเออเฮ็ดแอกแรกก็บอกเจ้า เอาคือเอามาหน่อยคือว่าไม่แห้งกระดอกกระเดื่อ โอ้ยคือพอเอิญผู้ขาเอามาได้แค่17 บาทเท่านั้นแหละบ่เสียเอื่น
เสี่ยเอกได้มา17 บาทติปู่
เออมันเป็นจังซั่นเด้อยืม
ครับปู่
เอาไว้นั่งกันก้อยกระตาโตด้วยบัด
ครับ
โลภมากอันนี้ก็ได้ เข้าไป เช็ดกูเช็ดกู จังได๋กูก็ได้แล้วก็มาเชื่ออื่นว่า เอากระตาไปใช้วงดูยืม
ครับปู่
แล้วก็คอยมาทางเปิดบ่ โลภร้ายนั่นน่ะ
ครับ
เอาออกมาบ่เนี่ย คือได้หมดกูหัก บ่ชมจะคุยเลย
ครับปู่
บ่ชมจะอ้วนบ่ชมจะขาสั่นเลย เออนักเปิ้ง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 กูคือเอามาให้ได้กูให้เกินก็บ่คือคุยน่ะ คุยว่าโอ้ว่าเข้าไป ได้17คือเก่าเดิม
ครับปู่
มันเรื่องยืมไม่ว่ายืมยืมยืมเบาเรื่องยืมไม่ว่า
ครับปู่
ว่าได้เบาเรื่องคนไก่ตัวเด้อ
ครับ
ยืมให้เป็นห้าง
ครับปู่
กระจอกเนาะ เรื่องอื่นก็เรื่องเขาก็ถูกบ่ได้ เบิ่งบึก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 กูเด้อยืมน่ะ
ครับปู่
คุยกันว่า เออกูเปิดให้แล้วจังได๋กูเก่าได้หลายก็โง่กูบ่คุยคือกูเด้อ
ครับปู่
ยืมน่ะเข้าไปกูจัก คือได้พวกเขา ไงก็คือเรื่องนั้นบ่คือกันมันเดิม
ครับปู่
กูจักว่าเข้าไป16แต่16แข่งน่ะ
ได้16แท่งบ่ปู่
คือได้พวกเขาบ่ดอก
ครับ
มันคือได้ก็ยืมขอถามว่า บืนจักหน่อยบ่ได้บ่ยืม
บืนจักหน่อยมันบ่ปู่
เอ อก็บืนคือจักหน่อยเด้อขนาดเขาเป็นผู้หญิงเขายังเอาได้17แต่เขาได้16มันคือได้
ครับปู่
นั่นแหละคือว่าพ่อบ่บอกว่าอีนั่นแตงโมแห้งขาดได้บ่เนี่ย ขายเหือนเหือนนั่นน่ะ แต่ว่าบึกบึกอยู่เด้อเข้าไปบ่ปากเด้อเพิ่น
ค่ะปู่
กล้องเด้อ โอ้ กูคือเอาก็นะมันสิจะได้กว่าเขาบ่เนาะไปจวงเบิ่งแต่คือเก่าแหม
แม่นบ่
ไอ้นั่นแตงโมไข่ก็โมเลยคือเก่ากันยังวะ
ครับปู่
โอ้เพิ่นนี่โอ้อย่าเบิ่งขาคนเด้อบาดได้
ครับ
อย่าเบิ่งคูณคนเด้อ
ขาเหียนแห้งดิปู่
เออแห้งบ่คือเยี่ยมได้อยู่กระจอกคือหยัง
ครับ
ได้16เยี่ยมนั่นน่ะบ่ทบกระโจไง
ครับปู่
คือนั่งแตงโมบ่ได้จักคน บ่ดูเงือดบ่ยืม
ครับ
นั่นล่ะเพราะฉะนั้นจะไปดูถูกคนเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
ขาเจ้าของเงาเออกำลังเจ้าของร้ายก็คือว่าเจ้าของสิได้ร้ายเข้าใจบ่
ครับ
ผู้เขาบ่ปากนี่เขาได้ เรื่องแตงโมน่ะได้ เข้าใจว่าบ่แค่เออก็คือคุย เรื่องก็ก้อยคือกัน คักแน่ได้ผู้ได้ทิพย์เกิดเขาบำนา เขาบำนาหลาย บาดนี้แม่ครู่เป็นผู้เปิดกุญแจแล้วเรื่อง
ครับปู่
คือเว้าอยู่ว่าอีกคือว่าด่าพ่ออยู่บ่
เว้าโลดปู่เว้าโลด
ขายหน้าแล้วเด้อพ่อเช่าเว้าเด้อว่า บ้านนี้มาโคกว่าอยากหัวลืม
ครับ
เอากระตาไปหาเอาโอ้
ว่ากับของผู้ใหญ่ติปู่
ว่าขากับเขาบ่ดีเอากระตาไปหาเอา เอออยากอายเขาเด้อเอามาหน่อยก็อายเขาไม่เรื่อง
ครับปู่
เพราะเขาก็เป็นหัวหน้าว่า เอาไปก่อนหมู่ เอากระตาไปหามาไม่เรื่อง
ครับ
เออเขาพอคือเกินเว้ย บาทเดียวใช้เรื่องลงมาเกิน
ลุกบ่ขึ้น
โอ้ลงมาเกิน พอเรานั่งหัวขวานแล้วหลังว่า หัวพุ่งหัวขึ้นคือจังไหนวะ กูคิดจังไหนวะกูแค่คือแค่กูก็ขึ้นบ่ได้ คนออก คนออกขึ้น คนไปคนมาหูจักว่าเลือกขังแล้วเท่าไหร่
เหลือข้างเท่าไหร่ครับปู่
ขังละเก้าแทง
เหลือข้างละเก้าแผ่น
แผ่น
เอาใส่หลายๆคนออกเบิดมันบ่ปู่
เอาคนออกกับเขาก็ได้เหมือนได้ขังนี่กับเก้าขังนี่กับเก้าเหมือนหาบไหม
ครับ
แล้วกูไปหาบมากอะปู่
หาบเอา
นี่เป็นเก้าหาเก้า
อืม กูขายเนาะผู้ใดว่า ได้หาบเมืองรู้หรอกเรื่อง
ครับ
แต่ว่าบัตรคืออยากเพิ่นใช้เต็มกับตาว่า ใช้ไปใช้มาเรื่องโอ้บ่มือเครื่อง ล่มก้นสิทางบ่รู้เรื่อง
ครับปู่
มันก็จะหัวคือหยังเนี่ยเฮ็ดสภาพมากู ว่าแต่หัวไหนนะวะ ได้ขังละเก้าขังละเก้าก็ยังวะ อ่ะก็ดีแล้วล่ะเอาขึ้นมาให้ได้ลูกเนาะ เออคือว่าดีคือหรอ เออคือตามนาคือได้ลูกมาคู่ก็ได้ แต่ว่าเอาเต็มตาบ่ได้ลืม
ครับปู่
ไปขังละเก้าเท่านั้นล่ะ
ข้างละเก้า
ซ้ายก็เก้าขวาก็เก้า
แม่ครูอยู่กลางติปู่
แม่ครูก็อยู่กลางต้องคือหาไปเด้อเขาถือว่าหาบ่ลืม
ครับ ครับปู่
เอ้ยบ่ฮู้จักหยังเลยลืม แม่ครูอยู่กลาง
ครับ
ถ้าสมมติว่าถ้าแม่ครูไม่อยู่กลาง เออขังนี่ก็เก้าขังนี่ก็เก้ามันคือขึ้นบ่ได้ลืมแล้วมันผู้หาบขึ้น
ครับ ครับ
มันต้องหาบขึ้นนะลืมหาบขึ้นเด้อ
ครับ
หาบขึ้นมันจังได้เด้อ มันเป็นจังซั่น ถามว่าเออเปิดได้บ่กูสมบัติเปิดได้ เพียงแต่ว่าเกี่ยวขึ้นมาได้บ่แค่นั้นน่ะ เออมาคู่เก่าขึ้นมาได้สมควรอยู่ดอกเบาก็เบาถึงคือนั่นน่ะ ข้างบ่เบาก็บ่ได้หัวข้างบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำบักเสือเอ้ย หรือโกงชาเจ้าผู้เอาชื่อเกิดนี่แล้ว มันคือเป็นจังไดอีพ่อเอ้ย
มันสิเป็นจังไดปู่
พ่อมือเอื้อนมันคือเบิกได้บ่เนาะเอาจังคือช้าเยี่ยม
ครับ
มือเอื้อนเว้ากันไหมเนาะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็ได้แค่นี้ล่ะยืม
ครับปู่
แต่ว่ามื้ออื่นพ่อบอกตัวใหม่ บ่บอกเลยยืม มื้ออื่นพ่อบ่บอกเลยคนนี้
บ่บอกกันเนาะปู่
บ่
สิบอกตัวมันถืกได้บ่ปู่
พ่อบ่บอกไผมื้อ
บ่บอกไผ
บ่บอกไผเลยมื้ออื่น
บ่ได้กินหอบ่จ้ะปู่
หึ ก็ขึ้นอยู่นั่นแหละ แต่บ่บอกเลยมัน มื้ออื่นก็ถือคือแม่นบ่
จ้า
ครับ
พระก็ถือบิณฑบาตแม่นบ่
จ้าปู่
บิณฑบาตจะมาใส่บาตรให้พระเด้อ
จ้า
เออ พระมีหกองค์
พระมีหกองค์
มีหกองค์
พระหกจ้าปู่
เอาจังคือเพิ่นพาหน้าบ้านไผ
หน้าบ้านแม่ครูจ้ะปู่ หอปู่
เว้าจังว่าหลวงจะเข้าใจ ก็ยังว่าบ่บอกเลยจังว่า
จ้า
บ่บอกเลยคือมื้ออื่น
ครับปู่
ถ้าใส่บาตร ใส่บาตร บาตรพระครู หน้าบ้านพระครูนั่นแหละ นั่นแหละจะได้เสริมสร้างบารมีนะลูกนะ ไปกินได้ทานก็คือก็บวชพระก็ได้ เพื่อกับพระท่านโชคลาภให้จังซั่นน่ะ
หน้าบ้านแม่ครูหลังนี้บ่
อ้าว บ่ว่าใช่หน้าบ้านมันก็คือไปใช่ใช่ ไปใช่ข้างบ้านมันใช่บ้านมันสิตกสิตก
ตกขี้ตมบ่ปู่
หน้าบ้าน
ข้างหลังกับบ่ได้ยืม เขาล้อมขั้วมาแล้ว
ครับ ครับ
มันก็ต้องใส่หน้าบ้านคือ
หน้า
หน้าบ้านแม่ครูเห็นไหมเขาใช้เรื่องอะไรวะ
570 จ้ะปู่
เขาปึกเนาะ ว่าเขาก็เขียนเลขบ้าน แต่ว่าพ่อบ่ได้บอกเลขเด้อ
ครับปู่
บ้านเลขที่คือเรื่อง
ครับ
บ้านเลขที่แม่ครูถามเบิ่งเรื่อง
ครับ
มื้อใช้บาตรอยู่หน้าบ้านบ่
ครับ
ใส่หน้าบ้าน
ครับปู่
มันเป็นแค่อย่างนั้นเนาะ
ครับ
นั่นน่ะ ลูกหลานได้กินได้ทานได้ฮ่วมกินฮ่วมทานฮ่วมบุญกันมานะลูกนะ เอารับขันก่อน โอ้ย ผมบ่ได้รับขันว่าบ่ได้อีพ่อกระดาษนะ
มันสิล่าลง
สมควรแล้วที่ทั้งหลายเอ้ย นางกันทกร นนทสิริ ร่วมบุญมา 500 บาท เอาเจริญเจริญนะลูกนะ เออ อันนี้ของใครลูก อันนี้ของนางอำพร สูตรไทยและครอบครัวขอถวายผ้าเอื้อ โอ้ ถาดพับบ่ เออ มี
ถาดพับจ้ะปู่
เออ ถาดพับกับเงิน 500 กับพวงมาลัย เออ ขอสักการะกราบไหว้บูชาอีพ่อ เอาให้อีนางหลาพร้อมครอบครัว มือโขกมือราบมือโขกมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอาเจริญเจริญ อีพ่อเว้าโดนคักมาว่าทำ ใช่ มันสิเหือน่ะ มันจะเหือเด้อ
ครับปู่
จานยืมมันจะหกนะยืม
มันจะหกบ่ปู่
ตบเข่าเป็นว่ายืมได้ปากบานขึ้นแต่ความที่ว่าต้องไม่เข่าเลย
ครับปู่
เออเนี่ย เอฟซีผ่านมาทางช่องยืมมาด้วย เออ ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานเด้ออีพ่อ ฉันอาหารลูกนะ มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ สาธุ อาเจริญเจริญ